สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สีมงคลวันนี้จะมีสีดำสีฟ้าและสีขาว เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขสาม เลขศูนย์ และเลขแปด เมื่อจัดเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามแปด สามศูนย์แปด สามศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่ง และ แปดเจ็ดสาม เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด สามศูนย์ สามแปด และ ศูนย์แปด สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุของพ่อนะคะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะ แล้วนอกจากนี้สลิปเงินทำบุญเลขเงินลงบุญต่างๆนะคะ บุญกฐินบุญผ้าป่าบุญวัดบุญโรงพยาบาล ถ้ามีการโอนเงินไปเลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอาทิตย์ ห้าสี่หนึ่งสามแปด ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคนะคะ จะมาจากทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ วันนี้เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถนะคะ ที่เกิดอุบัติเหตุลองเสี่ยงดูค่ะ รถคันนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ หรือถ้าคนวันจันทร์มีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขซิมซีจากพระราหูคือสื่อนำโชคนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งห้าหกสามแปด ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วนอกจากนี้ถ้าอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร สองหนึ่งศูนย์ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากอายุคนรัก อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักนะคะ และนอกจากนี้ทะเบียนรถที่ทะเบียนรถที่คุณนั่งในวันนี้นะคะ รถที่คุณนั่งในวันนี้นะคะ หรือถ้าคุณมีรถหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมคือสื่อนำโชค สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน เจ็ดหกสองหนึ่งห้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์ เอ้ย ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคนะคะ มาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ แล้วนอกจากนี้ช่วงนี้คนวันพุธกลางคืนถ้าได้ไปโรงพยาบาล เลขที่บัตรคิวโรงพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รอหมอรอยา รอรับวัคซีน หรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารค่ะ คือสื่อนำโชคของคุณ วันนี้คนวันพุธกลางคืนถ้าจะเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะ โอนเงินทำบุญให้กับโรงพยาบาลนะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน หนึ่งเจ็ดสองศูนย์แปด ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคจะมาจาก ถ้ามีใครเจ็บป่วยนะอายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตนะคะ เลขรถเข็นศพเลขฝาโลงนะคะ แล้วนอกจากนี้ถ้ามีลูกหลานเด็กเล็กๆสองขวบสามขวบนะคะ ถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพฤหัสในวันนี้นะคะ โอนเงินทำบุญนะคะ กับมูลนิธิต่างๆนะร่วมกตัญญูนะคะมูลนิธิที่เก็บที่เกี่ยวกับศพนะคะหรือจะโอนเงินทำบุญกันร่วมกับวัดก็ได้นะคะถ้าเขาร่วมขอร่วมบุญสร้าง เมรุเผาศพหรือ ทำบุญลงศพนะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงหนึ่งเก้าสามศูนย์แปด ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากความฝันช่วงนี้คนวันศุกร์จะฝันแม่นตีเลขจากความฝันนะคะฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์หนึ่งแปดสองห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะสื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่นะคะหากแม่คุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านมันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะวันนี้ถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมาสองตัวท้ายสามตัวท้ายก็เป็นสื่อนำโชคของคุณคนวันเสาร์ระวังวันนี้ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์สามหนึ่งหกสองเก้า นะคะเอาละวันนี้นะคะวันนี้ก็จะมีอะไรมีลาวนะคะลาวพัฒนาฮานอยนะคะแล้วก็เลขหุ้นต่างๆนะคะวันนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันไปทั้งวันเลยนะคะสวัสดีค่ะ